ก็อยู่ที่ อ่าวแสมสารนะฮะพร้อมที่จะลงเรือ พร้อมที่จะลงเรือนะฮะพร้อมที่จะลงเรือไปทะเลนะครับ ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะ ไปกันแล้วสาวๆนะฮะสาวๆไปกันแล้ว เราก็มา รวบรวมกลุ่มก่อนนะครับอันนี้ก็คือท่าเรือซีวิวเนาะท่าเรือซีวิวแสมสารนะครับท่าเรือที่เขาจะพาเราไป ดำน้ำนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ทีมผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะผู้เฒ่าผู้แก่นะที่มา โอเคนะฮะ มันก็จะดูดีนิดนึง
ที่พักเราอยู่มุมไหน
มุมที่พักเราอยู่มุมนู้น ออกไปนู่นนะ คนละมุมครับ มันก็จะดู ชิวๆ ถ่ายรูปหมูไปรูปหมู ฮะ รอครู มารวมถ่ายรูปกันเร็ว นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการรวบรวมรวมกันถ่ายรูปนะครับ ก่อนที่จะ ลงไปเรือ
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็วสาวๆนี่ลีลาเลยจังเลยนะเร็วไปกลางๆไปสาวๆสาวเอ็มไปกลางๆไม่ต้องออกมาข้างนอกนะข้างนอกก็คือ ในส่วนของพี่ โอเค
ยังเราไม่ได้